ประโยชน์และสรรพคุณของเม็ดขนุน หนึ่ง อุดมไปด้วยโปรตีน เป็นแหล่งโปรตีนจากพืช ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกาย สอง เป็นแหล่งพลังงาน มีคาร์โบไฮเดรตที่ช่วยให้พลังงานแก่ร่างกาย สาม มีไฟเบอร์สูง ช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหาร ป้องกันอาการท้องผูก สี่ อุดมด้วยวิตามินและแร่ธาตุ มีธาตุเหล็กช่วยป้องกันโรคโลหิตจาง มีแมกนีเซียมและโพแทสเซียม ที่ช่วยบำรุงกระดูกและควบคุมความดันโลหิต ข้อควรระวังนะคะ ผู้ที่มีอาการแพ้ถั่วหรือโปรตีนบางชนิด ควรระมัดระวังในการบริโภคค่ะ หากบริโภคมากเกินไปนะคะ ก็อาจทำให้แน่นท้องเพราะเม็ดขนุนย่อยยากค่ะ เม็ดขนุนเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง สามารถนำมาปรุงอาหาร หรือรับประทานเล่นได้หลากหลาย โดยเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการพลังงาน และสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ